สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่ห่างหายไปนานเกือบ สิบ ปี ในที่สุดก็ใกล้จะได้เล่นกันแล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของหนึ่งในซีรีส์ฟุตบอล อาร์ พี จี ที่ดีที่สุดในยุคนี้ กับ Inazuma Eleven Victory Road ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ Level ไฟว์ นั้นทุ่มทุนและทุ่มเทตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อให้เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารักในซีรีส์นี้ และในคลิปนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกข้อมูลล่าสุดของตัวเกมที่ได้ประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่เรื่องราวของเส้นทางและอุปสรรคในการสร้างเกม ว่าทำไมถึงใช้เวลาสร้างนานเกือบ สิบ ปี และทำไมต้องประกาศเลื่อนครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมทั้งข้อมูลโหมดการเล่นที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ รายละเอียด gameplay และระบบการเล่นแบบเจาะลึกของเกมในภาคนี้ เท่าที่จะหามาได้ณปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อทาง Level ไฟว์ ประกาศการกลับมาของซีรีส์ในชื่อ Inazuma Eleven Ares no Tenbin โดยตั้งเป้าหมายที่จะวางจำหน่ายเกมพร้อมกับการฉายอนิเมะในปี สองพันสิบแปด โดยเนื้อเรื่องภาค Ares จะถูกวางไว้ในจักรวาลคู่ขนานที่จะดำเนินเรื่องต่อจากภาคแรกสุด โดยไม่นับเหตุการณ์ในภาค สอง และภาค สาม การประกาศในครั้งนั้นสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกอย่างมหาศาล เพราะมันคือการกลับมาของซีรีส์หลักในรอบหลายปี แต่ในขณะเดียวกันการผูกมัดตารางการพัฒนาเกมเข้ากับตารางฉายอนิเมะอย่างแน่นหนา ก็ได้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับทีมงานตั้งแต่ก้าวแรกและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ในเวลาต่อมา และสิ่งที่แฟนๆนั้นหวั่นกลัวก็เกิดขึ้นจริง เกมประสบกับปัญหาการพัฒนาอย่างหนัก จนต้องเลื่อนการวางจำหน่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดอากิฮิโรฮิโนะ ซี อี โอ ของ Level ไฟว์ ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งเกิดปัญหาในการพัฒนาขึ้นหลายอย่าง แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาในการร่วมงานกับบริษัทพัฒนาภายนอกที่รับงานไปทั้งที่ขาดแคลนบุคลากรที่มีศักยภาพ พอที่จะสร้างเกมสเกลใหญ่อย่าง Inazuma Eleven ได้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้นั้นรุนแรงถึงขั้นที่ฮิโนะนั้นเคยคิดที่จะยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปเลยด้วยซ้ำ แต่ด้วยแรงสนับสนุนจากแฟนๆ ที่ยังคงรอคอยอย่างมีความหวัง ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า โปรเจกต์นี้จึงถูก reboot ใหม่ทั้งหมด ภายใต้ชื่อ Inazuma Eleven Iyutachi no Great Road ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับมีการยกเครื่องแนวคิดใหม่ทั้งหมด โดยมีการเปิดตัวตัวละครเอกคนใหม่ที่ชื่อว่าซาซานามิอุนเมหรือเดสตินบิลโลสในเวอร์ชันภาษาอังกฤษซึ่งในเกมเขาจะมีบทบาทเป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่ผู้เล่น และจุดขายหลักจะเป็นการรวมตัวละครเอกทั้ง สาม ยุค ก็คือเอนโด เทนมะ และก็อาซึโตะ มาอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันเป็นครั้งแรก แต่แล้วเส้นทางการสร้างเกมก็ยังไม่ราบรื่น จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง เกมก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง ชื่อที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ซึ่งก็คือ Inazuma Eleven Victory Road ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือการตกผลึกทางความคิดอย่างแท้จริง ทิศทางของเกมถูกปรับเปลี่ยนอีกครั้ง โดยตัวละครซาซานามิอุนเมถูกเปลี่ยนจากบทบาทผู้จัดการทีมมาเป็นตัวละครเอกเต็มตัว และมีการสร้างตัวเอกคู่ขนานขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็คือเอนโดฮารุ ซึ่งก็คือลูกชายของเอนโดมามูรุในตำนาน การเดินทางที่ยาวนานและเจ็บปวดนี้ได้มอบสิ่งล้ำค่าที่สุดให้กับทีมผู้พัฒนา ซึ่งก็คือเวลา พวกเขาสามารถปลดแอกตัวเองจากข้อจำกัดเดิมๆ และมุ่งเน้นไปที่การสร้างเกมที่ทะเยอทะยานและอัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์ ซึ่งมันจะมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา และผลลัพธ์ก็คือเกมที่สเกลใหญ่ขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด มีจำนวนตัวละครให้สะสมมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย ตัว และระบบการเล่นที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากกว่าทุกภาคที่ผ่านมา การเดินทางอันยาวนานของ Victory Road จึงไม่ใช่แค่การเลื่อนเกม แต่มันคือการวิวัฒนาการที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อตอบแทนการรอคอยของแฟนๆ อย่างแท้จริง ในส่วนของ Story Mode เกมในภาคนี้ไม่ได้เล่าแค่การแข่งขันฟุตบอลธรรมดา แต่มันเป็นการสำรวจปรัชญาและแก่นแท้ของคำว่าฟุตบอล ผ่านมุมมองของตัวละครสองคนที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว โดยเรื่องราวในภาคนี้จะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบห้า ปีต่อมา ในยุคที่ฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่กีฬา แต่มันกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสังคม และโรงเรียนไรมงที่เคยเป็นทีมรองบอลใกล้จะถูกยุบในภาคแรก ปัจนี้ได้กลายเป็นสถาบันอันดับหนึ่งของประเทศที่ไม่มีใครเทียบได้ การตั้งค่าฉากหลังที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนี้ ได้สร้างไดนามิกที่น่าสนใจขึ้นมาทันที จากที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด มาเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นณจุดสูงสุดของวงการฟุตบอล โดยหัวใจหลักของเรื่องราวก็คือการเผชิญหน้ากันระหว่างสองตัวเอก ที่มีแนวคิดต่อฟุตบอลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซาซานามิ อุนเม ตัวเอกคนใหม่ผู้เริ่มต้นเรื่องราวด้วยการเกลียดฟุตบอล และปรารถนาให้มันหายไปจากโลกนี้ เป็นคนที่ใช้เหตุผลนำความคิด ไม่ได้มีพรสวรรค์ทางด้านฟุตบอล แต่กลับมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นศักยภาพของคนอื่น และกระตุ้นพวกเขาด้วยคำพูด เรื่องราวของเขาก็คือการเดินทางไต่เต้าจากจุดต่ำสุด เพื่อค้นหาความหมายของฟุตบอลที่เขาเคยเกลียดชัง และอีกด้านหนึ่ง เอนโดฮารุ ผู้เป็นอสูรแห่งวงการฟุตบอล และเป็นลูกชายแท้ๆของเอนโดมาโมรุ เขานั้นคืออัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ล้นเหลือ จนทุกอย่างนั้นดูง่ายดายไปหมด จนกระทั่งเขารู้สึกว่าฟุตบอลนั้นมันน่าเบื่อ เพราะเขาไม่เคยรู้สึกเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่ต้องดิ้นรนพยายาม ซึ่งเรื่องราวของเขานั้นก็คือความทุกข์ใจบนจุดสูงสุด ที่ต้องการจะค้นหาความหลงใหลที่ตัวเองนั้นขาดหายไป การพบกันของทั้งสองคนคือแก่นกลางของเรื่องราวทั้งหมดในเกมภาคนี้ เป็นการปะทะกันระหว่างอัจฉริยะกับนักวางแผน คนหนึ่งอยู่บนจุดสูงสุด และอีกคนอยู่ที่จุดต่ำสุด และตัวเกมก็มีการเพิ่มระบบการเล่นใหม่ของเฉพาะ Story Mode ขึ้นมาด้วย เพื่อทำให้การเล่าเรื่องนั้นมีมิติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นระบบที่เรียกว่า Scouting and Selectable Characters ที่ผู้เล่นสามารถชักชวนนักเรียนคนไหนก็ได้ในโรงเรียนนางูโมฮาระ หรือ South Ceras Junior High เพื่อมาเข้าร่วมทีม แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือในช่วงเริ่มต้นเรื่องทีมของเราจะมีผู้เล่นไม่ครบ สิบเอ็ด คน และเราจะต้องเลือกผู้เล่นอีก ห้า คนจากตัวเลือกทั้งหมด สิบห้า คน เพื่อมาเติมเต็มทีม ส่วนตัวละครที่ไม่ถูกเลือกในตอนนั้น ก็จะไม่สามารถนำเข้าทีมได้อีกเลยจนกว่าจะถึงช่วงโพสต์เกม ระบบนี้เป็นการบังคับให้ผู้เล่นต้องสร้างเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่ต้น และสร้างความผูกพันกับทีมที่เลือกมาอย่างลึกซึ้ง และไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างนั้นจะตัดสินกันได้ด้วยฟุตบอลเสมอไปนะครับ ในบางช่วงของเนื้อเรื่องจะมีอีเวนท์ที่เรียกว่า Focus Squabbles ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการเล่นมินิเกม เป็นการท้าดวลในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ใช่การแข่งขันฟุตบอล และเพื่อให้ผู้เล่นสัมผัสชีวิตในโรงเรียนได้อย่างเต็มที่ ตัวเกมก็ได้ใส่ระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กในเกมที่มีชื่อว่า Ina Court ให้เราได้พูดคุยกับตัวละครต่างๆ รวมทั้งยังมี Photo Mode ที่ให้เราสามารถถ่ายรูปสวยๆ ได้ทั้งในเมืองและระหว่างการแข่งขันอีกด้วย และถ้าเปรียบ Story Mode นั้นเป็นดังหัวใจหลักของเกม Chronicle Mode ก็เปรียบเสมือนจักรวาลที่กว้างใหญ่ รอให้เรานั้นไปสำรวจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่จะเป็นโหมดที่ตอบสนองความฝันสูงสุดของแฟนพันธุ์แท้ Inazuma Eleven ทุกคน Chronicle Mode จะเป็นโหมดหลักอีกหนึ่งโหมดที่จะให้ผู้เล่นได้สร้าง Dream Team หรือทีมในฝันของตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยจำนวนตัวละครให้สะสมมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย คนเลยทีเดียว และด้วยตัวเลขนี้นะครับ มันจะครอบคลุมตัวละครแทบจะทุกตัวจากทุกภาคของซีรีส์ ตั้งแต่เกมภาคแรกสุดบนเครื่อง Nintendo ดี เอส ไปจนถึงตัวละครใหม่ใน Victory Road และยังมีทีมให้เราได้ท้าทายฝีมืออีกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีม นี่คือโหมด fan service ขนาดยักษ์ ที่จะเปิดให้เราสามารถนำตัวละครที่รักจากต่างยุคต่างสมัย มาเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กันในทีมเดียวกันได้เป็นครั้งแรก ซึ่งการจะรวมตัวละครมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย คนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ผู้เล่นจะต้องได้รับตัวละครผ่านระบบที่เรียกว่า Player Universe โดยจะต้องใช้ไอเทมที่เรียกว่า Ball Star ที่ได้จากการเล่นแมตช์ต่างๆ เพื่อนำไปเปิดแพ็ค ใช่แล้วครับ มันคือกาชาสุ่มนักเตะครั้งละ สิบสอง คน ซึ่งตัวละครที่เราได้มาจะถูกเก็บไว้ใน Player Bank หรือธนาคารนักเตะ ซึ่งจะมีความจุมหาศาลรับได้หลายพันคนเลยทีเดียว ฟังมาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้ว แต่ทาง Level ไฟว์ ได้ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่ระบบกาชาที่จำเป็นต้องเติมเงินจริงในการสุ่ม มันเป็นหนึ่งในระบบความก้าวหน้าภายในเกม ซึ่งได้ถูกออกแบบมากระตุ้นให้ผู้เล่นต้องลงสนามแข่งขันในโหมดต่างๆ เพื่อทำการฟาร์มทรัพยากรที่เรียกว่า Ball Star มาใช้ในการปลดล็อกตัวละครที่ตัวเองต้องการนั่นเอง และในโหมดนี้เราจะไม่ได้เล่นเป็นอุนเมนะครับ แต่จะได้รับบทเป็นวิกตอริโอ เด็กหนุ่มที่มาจากอนาคตอันไกลโพ้นที่ได้รับภารกิจออกเดินทางข้ามกาลเวลาด้วยยาน Inazuma วิกตอรี่คาราวานเพื่อตามหาร่างอวตารขั้นสูงสุดมาสู่โลก ซึ่งเป็นความหวังเดียวที่จะต่อกรกับภัยคุกคามจากต่างมิติ เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ การเดินทางครั้งนี้จะเกิดขึ้นบนแผนที่ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Chronicle Competition Route ซึ่งทอดยาวผ่านทุกช่วงเวลาสำคัญของซีรีส์ Inazuma Eleven ผู้เล่นจะได้เผชิญหน้ากับทีมระดับตำนานในอดีตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีมโรงเรียนเทโคคุหรือ Royal Academy ในยุคแรก ทีม Inazuma เจแปนชุดแชมป์โลก หรือแม้แต่ทีมจากยุคโก และทีมอื่นๆอีกมากมาย โดยรูปแบบการเล่นในโหมดนี้ยังคงมีความหลากหลาย เช่น Chronicle Battle ที่เราจะต้องเล่นด้วยทีมที่เกมกำหนดให้ และต้องทำตามเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์ให้สำเร็จ เช่น การต้องให้โกเอนจิเป็นคนยิงประตูท่าไม้ตายในตำนานอย่างอัคคีสลาตันในแมตช์แรกให้ได้ โหมดนี้จึงไม่ใช่แค่โหมดเสริมธรรมดา แต่เป็น End Game Content ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อการเล่นในระยะยาว มันจะสร้างวงจรการเล่นที่ชัดเจน เพื่อผลักดันให้ผู้เล่นนั้นต้องกลับไปเล่นแมตช์ต่างๆ ซ้ำๆเพื่อสะสมทรัพยากร ซึ่งเป็นการปรับตัวของซีรีส์ให้เข้ากับโมเดลเกมสมัยใหม่ที่เน้นการเล่นซ้ำและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนหลังจบเนื้อเรื่องหลัก และนอกจากการแข่งขันอันดูเดือดแล้ว ในภาคนี้ยังได้เพิ่มโหมดใหม่ล่าสุดที่เปรียบเสมือนหัวใจของ community นั่นคือคิซึนะ Station ซึ่งคำว่าคิซึนะในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสายสัมพันธ์ โหมดนี้คือพื้นฐานที่จะให้ผู้เล่นได้พักผ่อน สร้างสรรค์และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งในโหมดนี้จะประกอบด้วยการเล่นหลักๆ สาม รูปแบบ ซึ่งอย่างแรกก็คือเราจะได้สร้างตัวตนของตัวเองในโลกของ Inazuma Eleven ผู้เล่นสามารถสร้างอวตารของตัวเองได้อย่างอิสระ และที่น่าทึ่งก็คือเราสามารถนำอวตารที่เราสร้างขึ้นนี้ไปใช้ลงแข่งขันในสนามได้ด้วย และไม่เพียงเท่านี้นะครับ เรายังสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของอวตารให้กลายเป็นตัวละครคนโปรดในซีรีส์ที่เราชื่นชอบได้อีกด้วย อย่างที่ สอง จะเป็นส่วนของ Ball Town ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณเอง ที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์และตกแต่งได้อย่างเต็มที่ โดยผู้เล่นสามารถนำสิ่งของและตัวละครที่ได้รับมาจากโหมดอื่นๆ มาจัดวางเพื่อสร้างเมืองแห่งสายสัมพันธ์ในแบบฉบับของตัวเอง รวบรวมไอเทมในความทรงจำจากภาคต่างๆ มาสร้างเป็นเมืองที่คุณสามารถอวดเพื่อนๆได้อย่างภาคภูมิใจ และอย่างที่ สาม นะครับ Friends หัวใจสำคัญของคิซึนะ Station ซึ่งก็คือการพบปะเพื่อนๆ เมื่อมีเพื่อนมาเยี่ยม Ball Town ของเรา เราสามารถที่จะท้าพวกเขาแข่งขันฟุตบอลได้ทันที นอกจากนี้ก็ยังจะมีระบบโซเชียลเต็มรูปแบบ ทั้งการใช้ emote สติกเกอร์และระบบแชทเพื่อพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นๆ ได้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้นะครับ ภาคนี้จะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของเกมซีรีส์หลัก Inazuma Eleven ที่จะมีการแข่งขันแบบออนไลน์ที่จริงจัง และถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเล่นระดับ e-sport อย่างเต็มรูปแบบ ตัวเกมจะมาพร้อมกับระบบทัวร์นาเมนต์ออนไลน์อย่างเป็นทางการที่เรียกว่า Victory Road Online Tournament ซึ่งจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในรูปแบบของฤดูกาล โดยแต่ละซีซั่นจะกินระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ผู้ที่ทำอันดับได้สูงในแต่ละซีซั่นจะได้รับรางวัลในเกมสุดพิเศษที่หาจากที่ไหนไม่ได้ มันคือโครงสร้างแบบ e-sport ที่ชัดเจน ซึ่งออกแบบมาเพื่อสร้างการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และช่วยรักษาฐานของผู้เล่นไว้ในระยะยาว พร้อมทั้งรองรับระบบการเล่นแบบ cross platform multiplayer หรือ cross play อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าจะมีผู้เล่นจำนวนมากรอจับคู่เล่นกับคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะเล่นบนแพลตฟอร์มไหนก็ตาม อีกหนึ่งระบบที่มาคู่กันก็คือระบบ cross save ซึ่งจะช่วยให้คุณนั้นสามารถเล่นเซฟเดียวกันได้ในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะย้ายไปเครื่องไหน ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เกมตัวเต็มในแพลตฟอร์มที่คุณจะเล่น กับบัญชี Epic Games ในการใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องการแข่งขันนะครับ ซึ่งทัวร์นาเมนต์ในแต่ละซีซั่นจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ช่วงอย่างชัดเจน โดยช่วงแรกจะเป็น Qualify หรือรอบคัดเลือกนะครับ ผู้เล่นจะสามารถแข่งขันได้อย่างอิสระในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อสะสมคะแนนและไต่อันดับ rank ของตัวเอง ช่วงที่ สอง จะเป็น Main Round หรือการแข่งขันหลัก ผู้เล่นจะต้องทำอันดับให้ได้สูงพอในรอบคัดเลือก และจะต้องล็อกอินเข้ามาแข่งขันในช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้ตามโซนเวลาของแต่ละภูมิภาค และช่วงที่ สาม ก็คือ Grand Final หรือรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งในรอบนี้จะเป็นการแข่งขันรอบสุดท้าย เพื่อเฟ้นหาแชมเปี้ยนที่แท้จริงของแต่ละภูมิภาคนั่นเอง แต่กฎที่สำคัญและน่าสนใจที่สุดก็คือ Seasonal Characters หรือก็คือในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แต่ละซีซั่นทีมของผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีตัวละครประจำซีซั่นนั้นๆอยู่ด้วยอย่างน้อย ห้า คนทำให้กฎในข้อนี้เป็นกลไกที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง ในการบังคับให้ meta ของเกมต้องเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละซีซั่นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นนั้นใช้แต่ทีมเดิมๆที่เก่งที่สุด และเป็นการกระตุ้นให้ผู้เล่นนั้นต้องกลับไปเฟ้นหาตัวละครใหม่ๆ เพื่อปรับทีมให้เข้ากับการแข่งขันในแต่ละซีซั่นด้วย และนอกจากนี้นะครับยังมีโหมดการเล่นแบบสบายๆ อย่างโหมดที่ชื่อว่า Battle Bay Stadium และ สอง วี สอง Tag Mode ซึ่งจะเป็นโหมดสำหรับผู้เล่นที่ไม่ต้องการความตึงเครียดจากการแข่งขันจัดอันดับ โดยในโหมด บี บี Stadium หรือ Battle Bay Stadium ผู้เล่นสามารถข้ามขั้นตอนการปั้นทีมที่ยุ่งยาก และแข่งขันกันโดยเลือกจากทีมที่เกมนั้นจัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นทีมดังๆจากในซีรีส์และพร้อมนำไปแข่งขันกับผู้เล่นอื่นได้ทันที และในส่วนของ สอง วี สอง Tag Mode เราจะได้จับคู่กับเพื่อนเพื่อไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นอีก สอง คนเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบระบบออนไลน์ที่ครอบคลุมทั้งการแข่งขันจริงจังและโหมด casual ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาค Victory Road นี้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเกม as a Service อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งบ่งบอกถึงแผนการของ Level ไฟว์ ที่จะมีการสนับสนุนเกมนี้ในระยะยาว ทั้งในด้านการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ เช่นตัวละครประจำซีซั่น และการปรับสมดุลเกมอย่างต่อเนื่อง เป็นการรักษาความสดใหม่ของประสบการณ์การเล่นออนไลน์ไปอีกหลายปี และในเกมภาคนี้นะครับ Inazuma Eleven Victory Road ได้ทำการยกเครื่องระบบการเล่นใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนจาก gameplay แบบดั้งเดิมที่เน้นการเลือกคำสั่ง มาเป็นระบบที่ผสมผสานแอคชั่น กลยุทธ์ และการตัดสินใจแบบเรียลไทม์อย่างลงตัว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดก็คือการนำระบบ ที พี หรือ Technical Points ที่แฟนๆ คุ้นเคยออกไป และแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่เรียกว่า Tension Gauge ที่จะเป็นเกจรวมของทั้งทีม ซึ่งจะเพิ่มขึ้นได้เมื่อผู้เล่นทำกิจกรรมหรือแอคชั่นต่างๆในสนาม เช่นการเลี้ยงบอลเอาชนะคู่ต่อสู้ใน Focus Battle หรือการดวลตัวต่อตัว ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายหรือฮิซัสึทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยิง การเลี้ยง การป้องกัน หรือการเซฟประตู ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้เกจ Tension ในการใช้งาน การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลอย่างมหาศาลต่อเกมการเล่น มันจะเปลี่ยนจากการบริหารจัดการ ที พี ของผู้เล่นแต่ละคน มาเป็นการบริหารทรัพยากรของทีมโดยรวม ทำให้ทุกการตัดสินใจในสนามมีความหมาย และต้องใช้ความคิดเชิงกลยุทธ์สูงขึ้นอย่างมาก และสำหรับการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้เล่นในภาคนี้ ก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีความเป็น dynamic และเรียลไทม์มากขึ้น ซึ่งจะเป็นการปะทะรูปแบบใหม่ระหว่างผู้เล่น สาม รูปแบบ เมื่อผู้เล่นที่ครองบอลเข้าใกล้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม จะเกิด Focus Battle ขึ้น หรือก็คือการดวลหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งเป็นการดวลแบบเรียลไทม์กลางสนาม ที่ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ท่าไม้ตายในการเลี้ยงบอลเพื่อฝ่าไป ใช้ท่าป้องกันเพื่อแย่งบอล หรือแม้แต่การตัดสินใจส่งบอลเพื่อหนีการปะทะ ทักษะการควบคุมและตัดสินใจของผู้เล่นยังมีผลโดยตรง ต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางสถิติอีกต่อไป รูปแบบที่สองนะครับ Scrambles เมื่อลูกบอลลอยอยู่กลางอากาศ หรือลูก ห้าสิบ ห้าสิบ ผู้เล่นจะต้องเลือกคำสั่งเพื่อชิงความได้เปรียบและเข้าถึงบอลก่อนคู่ต่อสู้ โดยจะต้องเลือกระหว่างผู้เล่นตำแหน่งที่ต้องการส่งกับผู้เล่นที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุด รูปแบบที่ สาม ก็คือโซน เมื่อผู้เล่นพาบอลเข้าใกล้กรอบเขตโทษ จะเข้าสู่โหมดพิเศษที่เรียกว่าโซน ซึ่งเวลาจะเดินช้าลง และเปิดโอกาสให้วางแผนได้อย่างละเอียด โดยจะแบ่งออกเป็นโซน Attack ในฝั่งเกมรุก ผู้เล่นสามารถสั่งการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมเพื่อหาช่องว่าง จ่ายบอลทะลุช่อง ประสานงานเพื่อทำ shoot chain หรือการยิงต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพลังทำลายล้างให้กับลูกยิงได้ และโซน Defense ในฝั่งเกมรับ ผู้เล่นสามารถสั่งให้กองหลังเคลื่อนที่ไปสร้าง Castle Walls หรือกำแพงมนุษย์เพื่อช่วยป้องกันหรือบล็อกลูกยิงของฝ่ายตรงข้าม ในส่วนของระบบการทำประตูก็ถูกปฏิวัติใหม่ด้วยเช่นกันด้วย สอง กลไกสำคัญ กลไกแรก Keeper Power ผู้รักษาประตูในภาคนี้จะมีเกจพลังชีวิตที่เรียกว่า Keeper Power หรือ เค พี การยิงประตูจะไม่ได้ตัดสินกันที่พลังของท่ายิงเทียบกับพลังของท่ารับแบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่จะเป็นการสร้างความเสียหายเพื่อลดค่า เค พี นี้ลงเรื่อยๆ ไม่ว่าผู้รักษาประตูของฝ่ายตรงข้ามจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ถ้าค่า เค พี ของพวกเขาลดลงจนหมด พวกเขาก็จะต้องเสียประตูอย่างแน่นอน ระบบนี้ทำให้ทุกการยิงนั้นมีความหมาย แม้จะเป็นลูกยิงธรรมดาก็สามารถที่จะบั่นทอนพลังของผู้รักษาประตูลงได้ เปิดโอกาสให้เกิดการวางแผนการโจมตีเป็นชุด และจะเกิดเป็นรูปแบบเกมที่มีการ comeback ที่น่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น กลไกที่สองนะครับ Breach เป็นกลไกที่เข้ามาเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นและคาดเดาไม่ได้ ซึ่งเปรียบเสมือนการโจมตีแบบติด Critical เมื่อ Breach เกิดขึ้น ลูกยิงนั้นจะสร้างความเสียหายต่อ เค พี ของผู้รักษาประตูอย่างมหาศาล โดยความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นตามปริมาณของ Tension Gauge ที่ผู้เล่นเหลืออยู่ในขณะที่ยิง โดยระบบ gameplay ใหม่ทั้งหมดนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายเดียวกันก็คือการเพิ่มทางเลือกของผู้เล่น และการลดทอนความเป็น อาร์ พี จี ที่ต้องตัดสินกันด้วยค่าพลังลงทำให้ทักษะทางการควบคุม และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในแต่ละวินาทีมีความสำคัญมากกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ และเป็นการผลักดันให้เกมมีความเป็น Competitive e-sport ที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน และอีกหนึ่งระบบที่ผมอยากลองเล่นมากที่สุดก็คือ Commander Mode เป็นโหมดทางเลือกใหม่สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการวางแผน แต่ไม่ถนัดการควบคุมหรือไม่อยากเล่นด้วยตัวเอง โดยโหมดนี้จะเป็นการแข่งขันที่ดำเนินไปแบบอัตโนมัติโดย เอ ไอ จะเป็นผู้ควบคุมการเคลื่อนที่ของนักเตะในสนาม ส่วนหน้าที่ของผู้เล่นก็คือการสวมบทบาทเป็นผู้จัดการทีม หรือผู้บัญชาการอย่างแท้จริง โดยเราจะสามารถออกคำสั่งเชิงกลยุทธ์ให้กับทีม และเพลิดเพลินไปกับการชมการแข่งขันจากมุมกล้องที่คุณชื่นชอบได้ นี่คือระบบที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสายวางแผนสามารถสนุกกับเกมในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตัวเกมในภาคนี้เปรียบเสมือนการเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์ทั้งหมดของ Inazuma Eleven อย่างแท้จริง และนั่นหมายถึงการนำระบบเสริมพลัง Hyper Power Up ที่แฟนๆรักจากทุกยุคทุกสมัยกลับมาอย่างครบครัน พร้อมกับระบบใหม่ที่น่าตื่นเต้น ซึ่งแฟนๆของไตรภาคโกจะต้องถูกใจสิ่งนี้เป็นพิเศษอย่างแน่นอน เพราะเกมได้นำระบบเสริมพลังอันเป็นเอกลักษณ์กลับมาทั้งหมด เพิ่มความหลากหลายทางแท็กติกให้กับทีมของคุณอย่างมหาศาล อย่างเคชินนะครับร่างอวตาร อาร์เมอร์ไฟเกราะอวตาร การแปลงร่างมิกซิแม็กและก็โซซึ่งนอกเหนือจากการนำของเก่ากลับมาแล้วนะครับ เกมในภาคนี้ยังได้เปิดระบบเสริมพลังใหม่เอี่ยมอีก สาม รูปแบบ ที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่ความสัมพันธ์และศักยภาพที่ซ่อนเร้นของตัวละคร อย่าง Bond Transform การแปลงร่างรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นจากการรับพลังจากเพื่อนร่วมทีมในสนาม เป็นการใช้ระบบสายสัมพันธ์และความเชื่อใจซึ่งกันและกัน Awakening หรือการปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวละครให้ตื่นขึ้น ทำให้ความสามารถของผู้เล่นพุ่งทะยานอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลาสำคัญ และ สาม Mode Change เป็นความสามารถในการสลับบุคลิก และชุดความสามารถของตัวละครได้ในระหว่างการแข่งขัน ทำให้ผู้เล่นคนเดียวกันสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทไปตามสถานการณ์ของเกมได้ การรวมทุกระบบเสริมพลังไว้ในเกมเดียวถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการสร้างสมดุลของเกม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สร้างสรรค์ทีมที่เฉพาะทางมากยิ่งขึ้น และการทดลองเพื่อค้นพบคอมโบที่บ้าคลั่งที่ไม่อาจคาดเดาได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต ความสนุกของภาคนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การค้นหาว่าระบบไหนเก่งที่สุด แต่จะเป็นการทดลองผสมผสานระบบต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นับเป็นห้องทดลองสำหรับการสร้างทีมของนักวางแผนกลยุทธ์อย่างแท้จริง Inazuma Victory Road ได้นำเสนอระบบพัฒนาการตัวละครที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากกว่าภาคไหนๆ ทำให้การสร้างทีมมากกว่าแค่การนำผู้เล่นเก่งๆมารวมกัน แต่คือการปั้นนักเตะแต่ละคนให้ไปในทิศทางที่เราต้องการได้หลากหลายรูปแบบอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งในการพัฒนาตัวละครจะมีสิ่งที่ต้องสังเกตอยู่อีก สาม อย่าง หนึ่ง ก็คือตัวละครแต่ละตัวภายในเกมจะมีระดับความหายาก Rarity เป็นของตัวเอง ซึ่งมันจะส่งผลโดยตรงต่อความแข็งแกร่งและศักยภาพโดยรวม ผู้เล่นสามารถอัปเกรดระดับความหายากของตัวละครได้ โดยใช้ไอเทมชนิดพิเศษที่เรียกว่า Spirit ที่จะ drop จากการเล่นแมตช์ต่างๆ โดยการใช้สปิริตที่ตรงกับตัวละครนั้นๆ จะทำให้ค่าประสบการณ์ในการอัปเกรดมากกว่าการใช้สปิริตของตัวละครอื่นมาอัพ และสิ่งที่สำคัญก็คือการจะอัปเกรดตัวละครไปสู่ระดับสูงสุดก็คือฮีโร่จำเป็นจะต้องใช้สปิริตระดับฮีโร่ของตัวละครนั้นๆ โดยเฉพาะ ซึ่งมีอัตราการ drop ที่ต่ำมาก มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อการฟาร์มในระยะยาวสำหรับผู้เล่นที่ต้องการปั้นทีมไปให้ถึงขีดสุด สอง ก็คือในภาคนี้จะมีระบบที่เรียกว่า Abililearn Board หรือ Ability Learning Board ทำหน้าที่เป็นเหมือน skill tree ที่ผู้เล่นจะสามารถใช้แต้มจากการอัพเลเวลไปปลดล็อกช่องต่างๆบนบอร์ด เพื่อกำหนดทิศทางการเจริญเติบโต เพิ่มค่า status และเรียนรู้ท่าไม้ตายใหม่ๆได้อย่างอิสระ ระบบนี้นะครับทำให้สามารถปั้นนักเตะคนเดียวกันให้มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันได้อย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นเราสามารถปั้นโกเอนจิหรือซูรุงิให้เป็น striker ที่เน้นพลังทำลายล้างสูงสุด หรือจะปั้นให้เป็น striker ที่มีความเร็วสูงเพื่อหาช่องว่างก็ได้เป็นต้น สาม คือหัวใจสำคัญของการสร้างทีมในภาค Victory Road ซึ่งก็คือ Synergy หรือ Teamwork การทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ซึ่งมันจะถูกขับเคลื่อนด้วยอีก สอง ระบบหลักก็คือทีม Passive ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ติดตัวที่ส่งผลต่อทั้งทีม การผสมผสาน Passive Skill ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน คือกุญแจสำคัญในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง แต่ความท้าทายก็คือดูเหมือน Passive Skill เหล่านี้จะถูกสุ่มขึ้นมา เมื่อตอนที่เราได้รับตัวละคร นั่นหมายความว่าผู้เล่นอาจจะต้องฟาร์มหาตัวละครเดิมซ้ำๆเพื่อให้ได้ชุด Passive ที่ดีที่สุดที่ต้องการ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ Bond Link ระบบใหม่ที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆบนบอร์ดพิเศษได้ การเชื่อมโยงตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกันในเนื้อเรื่อง หรือมีสไตล์การเล่นที่เข้ากัน จะช่วยเพิ่มความสามารถโดยรวมของทีมให้สูงขึ้น และยิ่งตัวละครที่เชื่อมโยงกันได้ลงเล่นด้วยกันบ่อยเท่าไหร่ สายสัมพันธ์นั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ระบบการพัฒนาตัวละครทั้งหมดนี้ ชี้ไปในทิศทางเดียวกันก็คือการสร้างความแตกต่างและเอกลักษณ์ให้กับทีมของผู้เล่นแต่ละคน แม้จะใช้ตัวละครผู้เล่นเดียวกันก็ตาม แต่การจัดทีมอาจจะแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ สิ่งนี้มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ที่ทุกคนนั้นใช้ทีมหน้าตาเหมือนกันไปหมดในโหมดออนไลน์ และทำให้การสร้างทีมเป็นเรื่องที่ส่วนตัวและสนุกอย่างแท้จริง และนอกเหนือจากการยกเครื่องระบบการเล่นแล้ว ในเกมภาคนี้ยังทุ่มเทอย่างมหาศาลให้กับคุณภาพของงานโปรดักชัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านงานภาพและเสียง เพื่อมอบประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้กับแฟนๆ ทาง Level ไฟว์ ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการ ด้วยการประกาศความร่วมมือกับสตูดิโออนิเมะระดับโลกอย่าง MAPPA ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากผลงานระดับ masterpiece อย่าง Jujutsu Kaisen Chainsaw Man Attack on Titan Final Season และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย โดย MAPPA จะรับหน้าที่สร้างสรรค์ฉาก cutscene อนิเมะทั้งหมดภายในเกม โดยการตัดสินใจเลือกสตูดิโอระดับท็อปของวงการนี้ แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Level ไฟว์ ที่จะยกระดับคุณภาพของ Inazuma Eleven ให้ทัดเทียมกับอนิเมะฟอร์มยักษ์ในปัจจุบัน ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเกมในภาคนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมีฉากอนิเมะ cutscene ที่มีความยาวรวมกัน ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ โดยอากิฮิโร่ฮิโนะถึงกับกล่าวชื่นชมคุณภาพงานของ MAPPA ว่ามันสูงเกินไป ซึ่งบ่งชี้ว่า story mode ของภาคนี้จะมีการเล่าเรื่องที่เข้มข้น ให้ความสำคัญกับฉากอารมณ์ และนำเสนอการแข่งขันฟุตบอลที่ดุเดือดตระการตา ราวกับกำลังชมภาพยนตร์อนิเมะเรื่องยาวกันเลยทีเดียว ยังไม่หมดนะครับในด้านของเสียงประกอบ เกมภาคนี้ได้ทำลายสถิติอีกเช่นกัน ด้วยจำนวนเพลงธีมประกอบมากถึง เก้า เพลง นอกจากนี้ทีมงานยังได้ให้ความสำคัญกับการคัดเลือกนักพากย์เป็นอย่างมาก โดยในครั้งนี้พวกเขาตัดสินใจเลือกนักพากย์โดยพิจารณาจากความเหมาะสมของเสียงและคาแรคเตอร์เป็นหลัก มากกว่าจะใช้นักพากย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สมจริงและน่าประทับใจที่สุด การลงทุนอย่างมหาศาลในด้าน Presentation คือกลยุทธ์ของ Level ไฟว์ ในการนำแบรนด์ Inazuma Eleven กลับสู่ตลาดอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้แค่สร้างเกม แต่กำลังสร้างอีเวนต์ทางวัฒนธรรมป๊อปที่ต้องการดึงดูดทั้งแฟนหน้าเก่าและหน้าใหม่ ด้วยคุณภาพงานผลิตระดับสูงสุดที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ เมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ทาง Level ไฟว์ ได้เปิดให้ผู้เล่นทั่วโลก ได้ทดลองเล่นเกมในเวอร์ชัน Beta Test Demo ซึ่งแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆของเกมทั้งหมด แต่ก็ได้มอบข้อมูลเชิงลึกและเสียงตอบรับที่น่าสนใจมากมาย ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ได้สัมผัสกับ Beta Test ต่างชื่นชมระบบการเล่นใหม่นี้ว่ามีความลึกซึ้งและท้าทายอย่างมาก ระบบ Tension Gauge และ Keeper Power ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการแข่งขัน ให้มีความเป็นแท็กติกสูง ผู้เล่นไม่สามารถพึ่งพาแค่พลังท่าไม้ตายได้อีกต่อไป แต่ต้องวางแผนการเข้าทำอย่างเป็นระบบในด้านงานภาพและประสิทธิภาพของเกม บนเครื่องคอนโซลยุคใหม่และ พี ซี ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม ว่าทำออกมาได้ดีและน่าประทับใจ กราฟิกที่สวยงาม frame rate ที่ลื่นไหล ช่วยยกระดับประสบการณ์การเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้การเล่นเกมที่มีเสียงพากย์ภาษาอังกฤษเต็มรูปแบบ และเพลงประกอบที่ไพเราะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นได้อย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ผู้เล่นบางส่วนโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่ รู้สึกว่าระบบใหม่ๆนั้นมีความซับซ้อนและเข้าใจได้ยากในช่วงแรก โดยเฉพาะระบบ Focus Battle ที่ต้องอาศัยการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว การควบคุมตัวละครผู้เล่นในแนวรับ และการเลือกตัวละครที่ต้องการควบคุมในจังหวะป้องกัน ก็ยังคงทำได้ค่อนข้างยากและน่าหงุดหงิดในบางครั้ง และอีกหนึ่งข้อกังวลหลักก็คือความสมดุลของระบบ Bleach ที่หลายคนรู้สึกว่ามีโอกาสติด critical สูงเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้ผลของแมตช์ขึ้นอยู่กับโชคมากกว่าฝีมือ แต่โดยรวมแล้ว Beta Test ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Inazuma Eleven Victory Road มีรากฐานของ gameplay ที่แข็งแกร่งมาก แม้จะมีบางระบบที่ยังต้องขัดเกลาและปรับปรุง แต่แกนหลักของเกมนั้นสนุกท้าทาย และทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมกับการแข่งขันอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญก็คือ Level ไฟว์ ได้ฟังเสียงตอบรับจากผู้เล่นเป็นอย่างดี ซึ่งเราจะได้เห็นจากการออก patch อัปเดตปรับสมดุลของระบบ Breach และเพิ่มระบบยอมแพ้เข้ามาในเกม และก็ยังมีฟีเจอร์ล่าสุดที่กำลังจะเพิ่มเข้ามา ทาง Level ไฟว์ ได้ประกาศว่าในเกมตัวเต็มจะมีฟีเจอร์ที่จะสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครให้เป็นชื่อญี่ปุ่นดั้งเดิมตามต้นฉบับของซีรีส์นี้ นับเป็นการเอาใจใส่แฟนๆที่ติดตามซีรีส์นี้มาอย่างยาวนาน และคุ้นเคยกับชื่อดั้งเดิมทำให้ผู้เล่นสามารถดื่มด่ำกับโลกของเกมในแบบที่ตัวเองต้องการได้อย่างแท้จริง ส่วนสิ่งที่เวอร์ชันเบต้าไม่ได้แสดงให้เราเห็นนั้นก็คือเนื้อหาหลักของเกมอย่าง Story Mode และ Chronicle Mode ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จที่แท้จริงของเกมในระยะยาว feedback จากเกมเบต้านั้นได้เผยให้เห็นความท้าทายที่ Level ไฟว์ ต้องเผชิญ นั่นคือการสร้างสมดุลระหว่างความลึกที่มัดใจผู้เล่นสายแข่งขัน และความเข้าถึงง่าย ที่จะทำให้แฟนๆดั้งเดิมและผู้เล่นหน้าใหม่ สามารถสนุกกับเกมได้ โดยไม่รู้สึกท้อแท้ไปเสียก่อน ซึ่งความสำเร็จของ Victory Road จะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะสามารถหาจุดสมดุลที่ลงตัวนี้ได้ดีเพียงใดในเกมเวอร์ชั่นเต็ม แล้วก็มาถึงข้อมูลสำคัญที่ทุกคนนั้นรอคอย นั่นก็คือรายละเอียดการวางจำหน่ายราคาและเนื้อหาของแต่ละ Edition เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมตัดสินใจเลือกซื้อเวอร์ชันที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุด Inazuma Victory Road จะมีกำหนดวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นั่นก็คือ ตัวเกมจะวางจำหน่ายในรูปแบบดิจิตอลดาวน์โหลดเท่านั้น จะไม่มีการวางจำหน่ายเป็นรูปแบบแผ่นหรือตลับเกมใดๆทั้งสิ้น และตัวเกมจะลงให้กับทุกแพลตฟอร์มในยุคปัจจุบัน ได้แก่ Nintendo Switch Nintendo Switch สอง PlayStation ไฟว์ PlayStation โฟร์ Xbox Series X S และ พี ซี ผ่านร้านค้า Steam และเป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนๆที่รอเล่นบนมือถือ เพราะเกมเวอร์ชัน iOS และ Android ที่เคยประกาศไว้ในตอนแรกได้ถูกยกเลิกการพัฒนาไปเรียบร้อยแล้ว ตัวเกมจะถูกวางจำหน่ายในแบบ สอง แพ็กเกจหลักๆ ด้วยกันก็คือ Standard Edition ในราคา หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันสามร้อย บาท และ Deluxe Edition ในราคา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันหกร้อย บาท โดยทั้งสองแพ็กเกจนี้นะครับจะได้รับโบนัสรางวัลจากการสั่งซื้อล่วงหน้า เมื่อสั่งซื้อก่อนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สามทุ่มห้าสิบเก้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ไม่ว่าจะซื้อ Edition ไหนก็ตาม และจะได้รับโบนัสพิเศษก็คือ Advanced Booster Bundle ซึ่งประกอบด้วย Bracelet of Victory เครื่องประดับที่ช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับ Dark Emperor's Kit ชุดยูนิฟอร์มของทีมในตำนานอย่าง Dark Emperors Complete Set of Training Beans ชุดไอเทมสำหรับใช้ฝึกฝนตัวละคร และสำหรับผู้ที่ตัดสินใจซื้อ Deluxe Edition นอกจากจะได้รับตัวเกมหลักและโบนัส Pre-order ทั้งหมดแล้ว ยังจะได้รับคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายดังนี้ หนึ่ง ก็คือสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมเล่นเกมก่อนวันวางจำหน่ายจริงนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วันเต็ม ก็คือจะสามารถเข้าเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพั พันยี่สิบห้า ในเวลา สี่ ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ สอง Choose a Character Crest กล่องพิเศษสำหรับเลือกรับตัวละคร ซึ่งจะใช้ได้ในโหมด Chronicle และ Competition โดยจะสามารถเลือกผู้เล่นในตำนาน หนึ่ง คนจากรายชื่อทั้งหมด แปด คนเพื่อใช้ได้ทันที สาม Ball Object Football Club Room ไรมง เป็นไอเทมสำหรับตกแต่ง สี่ Ball Object ไรไร Noodle Inazuma Town เป็นไอเทมสำหรับตกแต่งเช่นกัน ห้า Promise Pendant เครื่องประดับอีกชิ้นที่จะช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี หก Victory Jump ท่าดีใจพิเศษสำหรับใช้ตอนทำประตูได้ และเนื่องจากตัวเกมมีการลงหลายแพลตฟอร์มพร้อมกันทำให้ประสิทธิภาพของตัวเกมในแต่ละเครื่องนั้นไม่เท่ากัน ซึ่ง พี ซี และ Xbox Series X จะรันเกมสูงสุดได้ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียว และในคอนโซลเครื่องอื่นๆ ส่วนใหญ่จะรันได้ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ยกเว้น Xbox Series S นะครับจะรันได้ที่ ทู เค หกสิบ เอฟ พี เอส PlayStation สี่ รันได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส และ Nintendo Switch หนึ่ง ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุกคนที่ซื้อเกมไม่ว่าจะซื้อก่อนหรือหลัง Pre-order จะได้รับไอเทมโบนัส Ball Object รูปปั้นเอนโดมามุรุขนาดยักษ์ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ ระบบเพิ่มอัตราการได้รับตัวละครหายากเฉพาะแพลตฟอร์ม ซึ่งจะถูกเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ โดยจะมีการหมุนเวียนกลุ่มของทีมไปเรื่อยๆทุก สอง สัปดาห์ ยกเว้นในสัปดาห์แรก โดยจะแบ่งเป็นกลุ่ม A B C D ที่มีตัวละครภายในไม่เหมือนกัน ไม่ซ้ำกันแต่ละสัปดาห์และไม่ซ้ำแพลตฟอร์มกันด้วยทำให้ผู้ซื้อเกมหลายแพลตฟอร์มเพื่อเพิ่มอัตราการได้รับตัวละครหายากยังทำได้อยู่ เช่นถ้าคุณซื้อเกมบนทุกแพลตฟอร์ม สามารถที่จะ boost อัตราการได้รับตัวละครหายากพร้อมกันทุกกลุ่มในทุกๆ สัปดาห์ ซึ่งจะทำให้สามารถสะสมตัวละครได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยวิธีการก็คือใช้ประโยชน์จากระบบ Cross Save บนทุกแพลตฟอร์มเพื่อให้ตัวละครนั้นมาอยู่ใน ไอ ดี เดียวกัน และสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมเล่นเกมในเวอร์ชัน Beta Test Demo จะได้รับไอเทมโบนัสสุดพิเศษเป็นการตอบแทนด้วย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความคืบหน้าภายใน demo ที่ทำไว้ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า รางวัล ห้า เงื่อนไข โดยเริ่มตั้งแต่เพียงแค่เคยเข้าเล่น Beta Test ก็จะได้รับรองเท้าเพิ่มค่าประสบการณ์ จนไปถึงเล่น Beta Test จนจบบทที่ หนึ่ง จะได้รับลูกฟุตบอลเปื้อนโคลน ซึ่งการจะได้รับโบนัสนี้จำเป็นจะต้องมีเซฟไฟล์ของ Beta Test Demo อยู่ในเครื่องที่คุณจะเล่นด้วย และไม่สามารถโอนถ่ายผ่านระบบ Cross Save มาเพื่อรับโบนัสได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบ เรื่องน่ารู้ฉบับสมบูรณ์ของเกม Inazuma Eleven Victory Road จากมหากาพย์การพัฒนาที่ยาวนาน สู่เกมที่อัดแน่นไปด้วยความทะเยอทะยาน และจิตวิญญาณของนักเตะแข้งสายฟ้าอย่างเต็มเปี่ยม นี่คือการกลับมาที่ควรค่าแก่การรอคอย และด้วยเนื้อหาของเกมและคอนเทนต์ที่อัดแน่นมากขนาดนี้ มันจะเป็นการซื้อเกมที่คุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน